ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่782ข้าเกียรติเป็นคำสุดท้ายก่อนชายชราจะสิ้นลมหายใจ ด้วยสติปัญญาของเขาจึงเข้าใจได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น เขาได้เห็นวังหลินใช้ดวงตาข่มอำนาจและดาบหยินที่เขามอบให้แทงเข้าใส่แมงป่องเขียว ฉากเหตุการณ์นี้ทำให้เขาโกรธจนหัวใจวายเนื่องจากไม่มีอายุขัยเหลืออยู่มาก จึงได้กากเลือดและเสียชีวิตไป เขาให้ร่างอันยืดหยุ่นกับวังหลินดวงตาข่มอำนาจเส้นที่ประจรที่สร้างจากเส้นผมของบรรพชนเทพดาบหยินและแก่นแท้ปัตภีนอกเหนือจากนั้นเขายังช่วยให้วังหลินสร้างแก่นแท้อีกสองร่างทั้งหมดเขามอบให้เอง ดวงตาจึงเบิกกว้างด้วยความโกรธและความเกลียด แม้ตอนตายก็ยังเหลือความเกลียดชังราวกับความเกลียดกำลังจะกลายเป็นภูตผี วังหลินกลับไม่ได้สนใจต่อชายชราเขากระโจนไปข้างหน้ายกดาบขึ้นร่างแก่นแท้อีกสี่ร่างก็ทำท่าเหมือนกันก่อนจะฟาดฟันใส่วิญญาณแมงป่องม่านเขียวที่กำลังจะหนีด้วยความโหดเหี้ยม วิญญาณแมงป่องม่านเขียวมีความเกลียดชังมหาศาลมันเกลียดชายชราที่ทำให้มันต้องมาจบอยู่ในสภาพแบบนี้ แต่ชายชราได้ตายไปแล้ว จึงไม่มีที่ให้ระบายความโกรธอีกทั้งยังระบายความโกรธไม่ได้ตอนนี้มันทำได้แค่หนีเท่านั้นมองไกลๆนั้นช่างเป็นฉากที่น่าตกตะลึงเตาหลอมยังคงพังทลายมีเศษเสี้ยวกระจัดกระจายวิญญาณแมงป่องเขียวบินหนีออกมาพร้อมกรีดร้องด้านหลังมีหวังหลินผมขาวไล่ล่าด้วยกลิ่นอายทรงพลัง เขายกดาบในมือขึ้นมาด้วยแรงเหวี่ยงดุจทำลายฟ้าดิน ฟาดฟันพร้อมกับร่างแก่นแท้อีกสี่ร่างจังหวะนี้เองที่เป็นตอนที่คลื่นดังกึกก้องและมีลำแสงอีกสามสายเข้ามาใกล้ทว่าเมื่อพวกเขาเผยร่างออกมาทั้งสามกับตัวสั่นไม่เชื่อสิ่งที่เห็นด้วยตาตัวเอง คนทั้งสามที่กำลังมาถึงก็คือเจ้าของเกาะวิญญาณกระทิงสวรรค์ หยุนยี่เฟิงถังเจี้ยและขอบเมคา หลังจากผ่านมา100 ปีทั้งสามจึงได้มาเที่ยวรามแมงป่องเขียวด้วยเหตุผลบางอย่าง การเดินทางมาเที่ยวรามนับว่ายากยิ่งแต่หลังจากมาถึงกลับไหลรื่นไม่มีอุปสรรคพวกเขาไม่เจออะไรแม้จะมาถึงยังส่วนลึกสุดแล้วก็ตามอย่างไรก็ตามสิ่งที่รอพวกเขาอยู่คือคมมีดเฉือนวิญญาณเล่มนี้ วังหลินเขาอยู่ที่นี่จริงๆหยุนยี่เฟิงและถังเจี้ยตกตะลึงเขาไม่ได้ตายไปแล้วหรอกหรือ ขอบเมคาเต็มด้วยอาการตกใจคมดาบฟาดฟันลงไปวิญญาณแมงป่องก็ส่งเสียงกรีดร้องมันสั่นเทาต้องการต่อต้านแต่ต้องเผชิญหน้ากับคมมีดวังหลินยังมีคมมีดของร่างแก่นแท้อีกสี่ร่างด้วยกันกำลังพุ่งเข้ามาเมื่อคมมีดแรกเข้าไปใกล้ วิญญาณแมงป่องก็เกิดการบิดเบี้ยวพยายามหลบหนี คมมีดเล่ม2และ3ก็มาถึงแต่วิญญาณแมงป่องไม่สามารถหลบหนีได้ มันหันกลับและพ่นหมอกสีเขียวจำนวนมากใส่คมมีดเล่มที่4และ5เกิดเสียงดังสนั่นกึกก้องไปทั่วบริเวณเจ้าวิญญาณแมงป่องก็กรีดร้องโหยหวนถูกคมมีด5เล่มผ่าเป็น6ส่วน มี4ส่วนถูกวังหลินดูดซับกลายเป็นควันหมุนรอบร่างกายวังหลินทำให้เขารู้สึกราวกับเป็นเทพเซียน ส่วนที่เหลืออีก2ส่วนนั้นกรีดร้องหลบหนีออกไปพวกมันหายวับเข้าไปในอารามแมงป่องและหายไปไหนไม่รู้ รอบด้านค่อยๆสงบลง มีเพียงกลุ่มของหยุนยี่เฟิงกำลังหายใจเห็นทุกอย่างชัดเจน วังหลินลอยอยู่ตรงที่เดิม สายหมอกรอบด้านควบแน่นกลายเป็นพลังวิญญาณ7สายไหลเข้าสู่ร่างกาย แขนขวายังคงเป็นมีดและมีร่างแก่นแท้ทั้งสี่ยืนอยู่สายตากวาดมองกลุ่มของหยุนยี่เฟิงไปซะเขาไม่ได้พูดอะไรมากนักเอ่ยเพียงประโยคเดียวทว่ากลับระเบิดกลิ่นอายหน้าตกตะลึงออกมาจากร่างกาย พอสายตาประสบกับพวกเขา หยุนยี่เฟิงก็รู้สึกจิตใจสั่นเทา เล่ากับวังหลินมองทะลุความลับทั้งหมดได้อย่างปุโป่ง แม้แต่ภาพมายาก็ยังถูกกดทับ โชคดีที่ความรู้สึกนี้หายไปทันทีที่ผุดขึ้นมาไม่เช่นนั้นเขาคงแค่ตัวสั่นจนพูดไม่ออกความรู้สึกเดียวกันนี้เต็มไปทั่วจิตใจถังเจีย นางมองวังหลินและหน้าก็ซีด นางไม่เชื่อว่าสายตาวังหลินนั้นจะทำให้หวาดกลัวขนาดนี้หลังจากผ่านไปแค่100 ปี สายตาคมกริบจนสามารถผ่าโลกออกเป็น2ส่วนด้วยกัน มีพลังกดขี่ข่มเหงสามารถทำให้ทุกที่ที่โดนสายตานี้กวาดผ่าน ต้องแตกสลาย หากเทียบกับสองคนนี้แล้วเมคาสูญสิ้นรู้สึกรุนแรงยิ่งกว่า เขาต่อสู้กับวังหลินมาก่อน วังหลินไม่ได้จัดการง่ายๆ ตอนเมคาสูญสิ้นโดนสายตาคู่นั้นกวาดผ่าน เขารู้สึกจิตใจสั่นสะท้านและก้าวถอยหลังไป3 ก้าว ใบหน้าก็เริ่มซีดหน้าผากเต็มไปด้วยเหงื่อ ในหูส่งเสียงกึกก้อง รู้สึกเหมือนถูกโลกทั้งใบทอดทิ้งเขาอยู่ตัวคนเดียวและโดนสวรรค์กดดันเขากระทั่งรู้สึกว่าสวงสวรรค์ กำลังข่มเหงเขาด้วยสายตาของวังหลิน เหมือนสายตาวังหลินมีกระบี่ที่ไม่ปรากฏออกมาทั้งเล่ม หากว่ามันปรากฏขึ้นมาจริงๆเขาคงโดนกระบี่เล่มนั้นฟาดฟันใส่ ความรู้สึกนี้รุนแรงจนเขาแทบบ้าคลั่ง ขณะกำลังจะแตกสลาย วังหลินเอ่ยคำพูดขึ้นมา ขอบเมคาล่าถอยอย่างบ้าคลั่ง หลังจากห่างไปได้หลายพันลี้ จึงรู้สึกปลอดภัย ทั้งล่างชุ่มไปด้วยเหงื่อเหลือแต่เพียงความรู้สึกเย็นวาบหยุนยี่เฟิงและถังเจี้ยก็ล่าถอยออกไป ทั้งสองคนไม่ได้โดนวังหลินคมดังนั้น จึงไม่ได้ถอยเนื่องจากอับอายเหมือนขอบเมคาทว่าหยุนยี่เฟิงข่มขืนยิ่งเขาไม่คิดว่าจะมาเจอวังหลินที่นี่หลังจากผ่านไป100 ปีและได้เจอภาพเหตุการณ์แบบนี้ ทั้งสามคนคิดจะล่าถอย พวกเขาไม่ได้ออกไปจากอารามแมงป่องแต่หยุดอยู่ห่างจากวังหลิน พวกเขายังต้องทำภารกิจให้สำเร็จ อารามแมงป่องไม่ได้ถูกทำลายอย่างสมบูรณ์แต่การมีวังหลินอยู่ทำให้พวกเขาไม่กล้าทำอะไรวู่วาม ถังเจี้ยมองออกไปไกลๆ และยังไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง นางก็คิดจิตใจนั้นกำลังปั่นป่วน วังหลินลอยอยู่มองทั้งชายชราชุดเขียวที่เสียชีวิต ตัวเขาสงบนิ่ง คนผู้นี้ช่วยเขาไว้มาก หากไม่นับว่าทั้งหมดนั้นมีเจตนาจะสังหารตัวเขาหากโชควาสนาที่คนตรงหน้ามอบให้เขาไม่ได้มากมายตัวเขาคงไม่รู้สึกขอบคุณอะไร ขณะกำลังจะถอนสายตาจึงอุทานและมองอีกครั้งเขาเห็นควันสีดำออกมาจากร่างชายชรา ควบแน่นอยู่ในศีรษะก่อตัวเป็นหมอกขนาดเท่าฝ่ามือ หมอกนี้เต็มไปด้วยความเกลียดชังเยือกเย็นจนทำให้พื้นที่บริเวณนี้หนาวเย็น นี่มันจิตใจวังหลินนั้นเอียนเองส่งสัมผัสวิญญาณออกไปเข้าหาหมอกนั้น เสียงร้องก็ดังข้าเกียรติข้าเกียรติเสียงอำมหิตนั้นทำให้จิตใจวังหลินเต้นไม่เป็นจังหวะ วิญญาณผีหลังจากตายยังได้กลายเป็นวิญญาณผีทรงพลังขนาดนี้ วิญญาณผีดวงนี้ทรงพลังยิ่งกว่าของเซียนขั้นวิบากดับสูญ จากทุ่งยอดนภาอยู่หลายเท่านัก มันมากกว่าระดับสูงจนใกล้เคียงระดับสมบูรณ์วังหลินถึงกับดีใจสะบัดมือทีหนึ่งวิญญาณผีของชายชราก็ทะยานเข้าหาเขาก่อนถูกเก็บ โดยวิญญาณผีดวงนี้และวิญญาณผีจากทุ่งยอดนภาตัวเขามั่นใจว่าสามารถสร้างใบเรือหน้าผีระดับเกือบสมบูรณ์ได้ ด้วยใบเรือหน้าผีนี้ใบเรือหน้าผีระดับสูงที่ตัวเขามีเขาจะสามารถสร้างวิชามายาระดับใกล้เคียงความสมบูรณ์แบบได้ทีเดียวชายชราไม่เพียงแต่จะมอบโชควาสนาหลายอย่างให้แก่วังหลินเขายังมอบชีวิตตัวเองให้วังหลินอีกแบบนี้ ไม่ให้ขอบคุณได้อย่างไรหลังจากเก็บวิญญาณไปแล้ววังหลินมีท่าทีแปลกประหลาดเขามองชายชราชุดเขียว ด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูก เขาจึงถอนหายใจ โบกมือเพื่อสลายร่างชายชราให้กลายเป็นเถ้าถ่านเหลือทิ้งไว้แต่เพียงชุดคลุมสีเขียว หลังจากคว้าชุดคลุมไว้ ส่งสัมผัสวิญญาณตรวจสอบ ของชิ้นนี้ประหลาดมาก สัมผัสวิญญาณไม่สามารถมองทะลุได้ เห็นได้ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน หลังจากคิดจึงเก็บชุดสีเขียวที่ชายชราเหลือทิ้งเอาไว้ เพียงเท่านี้เขาจึงสามารถบอกได้ว่าชายชราได้มอบทุกสิ่งทุกอย่างแก่ตัวเขาจริงๆ ระดับบ่มเพาะของเขาแสดงสัญญาณว่ากำลังจะเพิ่มขึ้น ดวงตาเองก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้น คราวนี้มาดูกันว่าระดับบ่มเพาะข้าจะไปไกลได้แค่ไหน ก่อนหน้ามันต่ำเกินไป ข้าหวังว่าจะสามารถมีที่ยืนในแผ่นดินเซียนดารานับจากนี้ สำนักเต๋ามารช่วง100 ปีผ่านมาข้าไม่เคยลืมคำสาบานวังหลินเต็มไปด้วยจิตสังหารพอหลับตาจึงมองเห็นศีรษะมนุษย์ที่เขาคุ้นหน้าคุ้นตา ทั้งหมดเป็นคนที่เขารู้จักจากทุ่งยอดนภาวังหลินนั่งลงโดยมีร่างแก่นแท้ทั้งสี่คุ้มกัน ได้ร่างแก่นแท้นี้ ตัวเขาจึงสามารถเพิ่มระดับบ่มเพาะอยู่ในรามแมงป่องได้อย่างสงบ เขาบรรลุขั้นวิญญาณดับสูญระดับสูงสุดด้วย8แก่นแท้ก่อนหน้า และหนึ่งในนั้นถึงกับกลายเป็นร่างแก่นแท้ วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างแตกต่างไปจากเดิม ตัวเขามีร่างแก่นแท้เพิ่มมาอีก3ร่างด้วยกัน ยังมีแก่นแท้ที่9อีกด้วย แก่นแท้ที่9มีความสำคัญมากมันเป็นกุญแจสำคัญในการยกระดับการบ่มเพาะของตัวเขา ตอนนี้เขามี9แก่นแท้นั่นคือแก่นแท้แห่งชีวิตและความตายแก่นแท้เวรกรรม แก่นแท้จริงเท็จแก่นแท้เขตอาคมแก่นแท้สังหาร แก่นแท้สายฟ้า เพลิง วารีและปัตภี มุ่งสู่แก่นแท้ดับสูญ วังหลินดวงตาเป็นประกายร่างแก่นแท้รอบตัวเขาปลดปล่อยกลิ่นอายแก่นแท้เข้าสู่ร่างวังหลิน ก้าวแก่นแท้ภายในเริ่มหมุนพุ่งทะยานเข้าสู่ขั้นแก่นแท้ดับสูญ ขั้นวิญญาณดับสูญและแก่นแท้ดับสูญแบ่งกันเพียงแค่คำเดียวแต่แตกต่างกันราวฟ้ากับเหว การบรรลุขั้นแก่นแท้ดับสูญนั้น จำเป็นจะต้องเข้าใจสวรรค์ ครอบครองแก่นแท้แบบนามประธรรมได้อย่างน้อยหนึ่งอย่างเมื่อบรรลุแก่นแท้ดับสูญได้เขาถือได้ว่าก้าวเข้าสู่การเป็นเซียนทรงพลัง นอกจากเรา9สำนัก13แคว้นเซียนขั้นแก่นแท้ดับสูญถือว่าทรงพลังมากบนแผ่นดินเซียนดาราสิ่งสำคัญสุดคือหลังจากการบรรลุขั้นแก่นแท้ดับสูญจะสามารถใช้วิชาลึกลับบางอย่างได้ ถึงแม้ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อวังหลินมากนัก แต่การก้าวเข้าสู่ขั้นแก่นแท้ดับสูญยังเป็นก้าวยิ่งใหญ่ด้านการบ่มเพาะด้วยก้าวแก่นแท้ในร่างกายโคจรอย่างต่อเนื่องระดับบ่มเพาะขั้นวิญญาณดับสูญระดับปลายเพิ่มขึ้นความเร็วการเพิ่มครั้งนี้นับว่าน่ากลัว พริบตาปรากฏภาพมายาขึ้นเหนือศีรษะของวังหลิน มันเป็นก้อนเมฆที่หมุนจนเกิดเป็นวังวน มันหมุนจังหวะเดียวกับแก่นแท้ของวังหลิน ซึ่งถือว่ารวดเร็วมาก วิญญาณดั้งเดิมวังหลินได้เปลี่ยนแปลงไป และเขาได้ปลดปล่อยแสงผ้ามัว ออกมาผ่านผิวหนัง ตอนนี้วังหลินเหมือนกำลังโปร่งใส เต็มไปด้วยสัมผัสสูงส่งเกินคำอธิบาย เขาได้ทะลวงผ่านวิญญาณดับสูญระดับสูงสุด เข้าสู่ ขั้นแก่นแท้ดับสูญระดับต้น วินาทีที่เข้าสู่ขั้นแก่นแท้ดับสูญระดับต้น หลายสิ่งหลายอย่างในโลกเปลี่ยนไป สำหรับตัวเขา สิ่งที่เขาสับสนกำลังชัดเจนขึ้น วังหลินลืมตามองไปโดยรอบ สายตาเป็นประกายแห่งปัญญา ขั้นแก่นแท้ดับสูญสำหรับข้าเป็นแค่ทางผ่าน เป้าหมายจริงๆคือก้าวเข้าสู่ขั้นวิบากดับสูญ อย่างที่เขาพูดไว้ ขั้นแก่นแท้ดับสูญเป็นแค่ขั้นสำหรับการเปลี่ยนผ่าน เขาได้รับโชควาสนาอันยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะพลังแห่งโลกนี้ ได้รวมเข้ามาในตัวเขาผ่านเตาหลอม เมื่อวิญญาณดั้งเดิมดูดซับไประดับบ่มเพาะจึงเพิ่มขึ้นอีกครั้งอย่างมหาศาล สิ่งสำคัญสุดคือวังหลินมี9แก่นแท้ เขาแค่ต้องประสาน9แก่นแท้ให้เป็นหนึ่ง หากทำได้จะสามารถเผชิญหน้ากับด่านวิบากแก่นแท้ทั้ง9ได้ เมื่อผ่านด่านวิบากแก่นแท้ไปได้ วังหลินจะกลายเป็นเซียนขั้นวิบากดับสูญ สายตาเขาเต็มด้วยความมุ่งมั่น เขารอคอยโชควาสนาแบบนี้มานาน และไม่ยอมปล่อยหลุดมือ ฝ่ามือสร้างผนึก 9แก่นแท้คืนเป็นหนึ่ง วังหลินชี้ออกไป ร่างแก่นแท้เพลิง ร่างแก่นแท้ปฐพี และร่างแก่นแท้วารีก็เกิดการสั่นเทา พลังแก่นแท้มากมายแผ่กระจายจากหน้าผากแต่ละร่าง กลิ่นอายของสามแก่นแท้เริ่มหมุนเบื้องหน้าวังหลิน มีธาตุเพลิง ปัตภีและวารีไหลเวียนอยู่ข้างในวังวน สามธาตุนี้เป็นส่วนหนึ่งของห้าธาตุ เมื่อทั้งสามประสานเป็นหนึ่ง มันจะช่วยข้าบรรลุขั้นแก่นแท้ดับสูญและดับกลาง ทั้งหมดมีร่างแก่นแท้ ดังนั้นหลังจากประสานกันไปแล้ว ร่างแก่นแท้จะยิ่งทรงพลังมากขึ้น วังหลินเผยดวงตาเป็นประกาย ฝ่ามือสร้างผนึก สามแก่นแท้เบื้องหน้าก็เริ่มหมุน เปลวเพลิงโหมกระหน่ำ สายน้ำหลั่งไหล พื้นปฐพีเริ่มสั่นสะเทือน สามแก่นแท้หมุนเข้าปะทะกันอย่างต่อเนื่อง จนเกิดเป็นเสียง แต่ทั้งสามไม่ได้ประสานกัน พวกมันแตกกระจายกันทันที วังหลินกัดปลายลิ้นพ่นโลหิต ใช้โลหิตราวกับเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว เริ่มควบคุมให้สามแก่นแท้ประสานกันอีกครั้ง ธาตุน้ำและเพลิงคือขั้วตรงข้าม แต่ข้าจะใช้ปฐพีเป็นตัวกลาง ปฐพีสามารถเก็บน้ำและยึดเปลวเพลิงได้ ด้วยโลหิตแก่นแท้ของข้าที่มีเจตจำนงอยู่ ข้าไม่เชื่อว่าสามแก่นแท้จะไม่สามารถประสานรวมกันได้ สามแก่นแท้ส่งเสียงดัง ภาพข้างในวังวนเปลี่ยนไปบางครั้งก็มีน้ำไหลจนน่ากลัวบางครั้งก็เป็นทะเลเพลิงแต่ไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือเปลวเพลิงทั้งสองต่างก็ถูกพายุทรายเข้าห่อหุ้ม ขณะเวลาดำเนินผ่านไป ภาพข้างในวังวนกระพริบเร็วยิ่งขึ้น หลายเดือนต่อมาวังหลินกากโลหิตถึง7 ครั้งแต่แก่นแท้กำลังเผยสัญญาณการประสานตัว ตัวเขายิ่งควบคุมสามแก่นแท้เข้าปะทะกันหลายแสนครั้งทำให้ระมัดระวังมากขึ้นอีก7 วันผ่านไป เกิดเสียงดังกึกก้องพร้อมสามแก่นแท้เริ่มประสานตัว ภาพกระพริบไปมาระหว่างทราย น้ำไหลและเปลวเพลิงจนพวกมันทับซ้อนกันกลายเป็นภาพสมบูรณ์แบบ ภาพนี้มีพื้นดินอยู่ตรงกลางทะเลเพลิงโหมกระหน่ำอยู่ด้านบน สายน้ำไหลแรงอยู่ด้านล่าง วินาทีที่ภาพนี้สมบูรณ์ ร่างแก่นแท้ทั้งสามจึง เริ่มประสานกันหลังจากกลิ่นอาย ได้ประสานกันไปแล้ว นี่คือการประสานของร่างแก่นแท้เป็นร่างแก่นแท้ใหม่ที่มีธาตุวารีเพลิงและปัตตภี ร่างแก่นแท้นี้เป็นตัวตนที่ไม่แยกจากกันไม่ถือว่าเป็นร่างแก่นแท้ แต่มันใกล้เคียงกับ คำว่าร่างอวตารห้าธาตุวินาทีที่ร่างนี้ปรากฏวิญญาณดั้งเดิมวังหลินเริ่มดูดซับพลังจากการรวมกันในร่าง ระดับบ่มเพาะที่อยู่ขั้นแก่นแท้ดับศูนย์และดับต้นจึงเพิ่มมากขึ้น เพิ่มขึ้นสู่ขั้นแก่นแท้ดับศูนย์และดับกลางกระบวนการนี้กินเวลา1 เดือน วังหลินก็หัวเราะระดับบ่มเพาะเขาไม่ได้อยู่ในขั้นแก่นแท้ระดับต้นอีกต่อไปแต่เป็นระดับกลาง นับตั้งแต่ยุคโบราณกาลไม่มีใครสามารถผ่านขั้นแก่นแท้ดับศูนย์ระดับต้นไปสู่ระดับกลางได้ในเวลาไม่กี่เดือน หากเรื่องนี้รั่วไหลออกไปแล้วก็วังหลินคงกลายเป็นคนที่ทุกคนให้ความสนใจ แต่ทั้งหมดนี้เพียงแค่เริ่มต้นยังห่างจากจุดจบอีกไกลมากแก่นแท้สังหารและแก่นแท้เขตอาคม เป็นแก่นแท้พิเศษประสานกันได้ยากมาก แต่ข้าสามารถใช้แก่นแท้สายฟ้าเป็นสายใยชั่วคราวเพื่อประสานสองแก่นแท้พิเศษเหล่านี้เข้าด้วยกัน ทำให้ระดับบ่มเพาะข้าเพิ่มไปถึงแก่นแท้ดับศูนย์ระดับปลายนี่พอเป็นไปได้เพราะแก่นแท้สายฟ้ามีร่างแก่นแท้ซึ่งแข็งแกร่งมากกว่าแก่นแท้พิเศษอีกสองอย่าง ดวงตาวังหลินนั้นมีเส้นโลหิตนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นมา ก็เกิดเป็นแก่นแท้เขตอาคมขณะเดียวกันจิตสังหารมหึมาก็รวมตัวกันกลายเป็นแก่นแท้สังหารสองแก่นแท้อันพิเศษนี้เริ่มหมุน วังหลินก็ยกแขนขวาขึ้นมา ชี้ใส่ร่างแก่นแท้สายฟ้า ร่างแก่นแท้สายฟ้าก็ลืมตาขึ้นมันเปลี่ยนตัวเองเป็นสายฟ้าหนึ่งเส้นและเคลื่อนเข้าอยู่ตรงกลางระหว่างแก่นแท้สังหารและแก่นแท้เขตอาคม มันกลายเป็นเส้นใหญ่ ยึดโยงแก่นแท้พิเศษทั้งสองประสานเข้าหากันอย่างรวดเร็ว การประสานครั้งนี้ยากยิ่งกว่าแก่นแท้ห้าธาตุอยู่หลายเท่านัก ผ่านไป1 เดือน วังหลินก็ยังคงทำไม่สำเร็จ แก่นแท้สังหารคือ แรงกดดันมหาศาล และแก่นแท้เขตอาคมก็ตอบโต้ กับแก่นแท้สายฟ้าโดยธรรมชาติ การทั้งสองจะประสานกัน นับว่าเป็นเรื่องยากมาก แววตาวังหลินเต็มเรียกเส้นโลหิต เขามองดูสามแก่นแท้ตรงหน้า ขมวดคิ้ว เมื่อเจอโอกาสการประสานแก่นแท้ ทำได้อย่างรวดเร็วแต่หากไม่มีโอกาสนั้น ไม่ว่าจะพยายามอย่างไร ก็ไร้ค่า น่าเสียดายข้ามีแก่นแท้พิเศษแค่สองเท่านั้น หากข้ามีแก่นแท้พิเศษอย่างที่สามมันอาจจะง่ายยิ่งกว่านี้ แต่ข้าไม่สามารถรอได้อีกแล้ว ในเมื่อทำพิธีนี้ไม่ได้ข้าก็แค่ต้องลองวิธีอื่น ควบแน่นใส่ร่างแก่นแท้สายฟ้าไปเลย เขาเปลี่ยนวิธี เขาไม่ใช้แก่นแท้สายฟ้าเป็นส่วนเริ่ม แต่ใช้เป็นร่างหลักเพื่อดูดซับแก่นแท้พิเศษทั้งสองแก่น ตัวเขาใช้ฝ่ามือสร้างผนึก กระอักแก่นโลหิตเข้าห่อคุ้มร่างแก่นแท้สายฟ้าอีกหลายครั้ง หลังจากร่างแก่นแท้ดูดซับโลหิตเข้าไปทำให้มีเจตจำนงของเขาอยู่ ร่างแก่นแท้ยืดแขนออกมา ยื่นเข้าหาแก่นแท้สังหาร และแก่นแท้เขตอาคม ใช้ร่างสายฟ้าเพื่อประสานกับแก่นแท้สังหาร ใช้ร่างสายฟ้าเพื่อประสานกับแก่นแท้เขตอาคม เมื่อสำเร็จร่างแก่นแท้สายฟ้าจะเปลี่ยนแปลงไป มีสามแก่นแท้ แม้สายฟ้าจะเปลี่ยนแปลงได้ แต่เรื่องแบบนี้หาได้ยาก วังหลินไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่เขาต้องทำ พริบตาเดียวผ่านไปหลายเดือน วันหนึ่งร่างแก่นแท้สายฟ้าได้ปลดปล่อยกลิ่นอายที่น่าตกตะลึง มันประสานกับแก่นแท้สังหาร และแก่นแท้เขตอาคมได้สำเร็จ จนเกิดเสียงดังปัง วังหลินเองก็ตกใจ โอเค เจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ